สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็มาดูนะคะอโกนิมา ชื่อของอโกนิมา
ก็เป็นอโกนิมาที่ร้านน้องธนัญญานะคะ ตัวนี้คือเสริมทรัพย์อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่หน้าร้านจำหน่ายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีสองต้น ในหนึ่งกระถางก็จะมีสองต้นคู่กัน อ่ะก็เป็นเสริมทรัพย์นะคะ ชนิดแรกต่อมานะคะ ตัวนี้ก็คือแสงจันทรา ราคาจำหน่ายที่หน้าร้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะราคานี้ที่ตลาดฟ้าใส ที่นี่ราคานี้นะคะ จำหน่ายหน้าร้าน ส่วนออนไลน์ก็โทรถามกันเอานะคะ ว่าจะกี่บาทส่งยังไงนะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรเอาไว้ และตัวนี้คือเศรษฐีใหม่ เศรษฐีใหม่ตัวนี้ก็จำหน่ายหน้าร้านกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซานาดู หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้ ส่วนตัวนี้อันนี้ก็เป็นทรัพย์มงคล ทรัพย์มงคลตัวนี้ ราคาส่งพ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่ หกสิบ บาท ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท อ่า ราคาส่งนะคะ ตัวรับเงินรับทองตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ราคาส่งของช้างแดงตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนราคาจำหน่าย ราคาปลีก ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ซื้อราคาส่งตั้งแต่ สิบ ต้นขึ้นไปจะได้เป็นราคาส่งนะคะ อ่า ตัวนี้ เพชรชมพูอัญมณีราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ราคาส่งซื้อตั้งแต่ สิบ ต้นขึ้นไปอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ ในไม้กระถางหกนิ้ว ก็ลองโทรถามดูนะคะ ร้านธนัญญาไม้มงคลตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ใครจะสั่งออนไลน์ชนิดไหนแบบไหนลองโทรถามนะคะว่าค่าส่งเท่าไหร่ ก็ไม้ของร้านนี้สวยงามนะคะ อ่า ก็เอามาบอกเล่า เก้าสิบ กันเนาะอยู่ที่